ยังยิ้มง่ายๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านกับ Michaud Chanel ครับผม วันนี้ก็พักเที่ยงครับผมไปหาอะไรกินสักกันหน่อยครับผม และก็สิพานพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผมไปเบิ่งอันการประดับประดาปราสาทผึ้งครับผมงานประจำปี งานประจำปีแห่ปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนครครับผม โอ้ยเชอะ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  ของแท้ครับผม เนี่ย เสียงดังฟังชัด ถึงจะเก่า ถึงจะเก่าแต่ก็แรงนะครับผม โอเคครับผมถึงที่จัดซุ้มเอ่อที่จอดของรถแห่ปราสาทผึ้งจากคุ้มวัดต่างๆ และหน่วยงานต่างๆ แล้วครับผมที่จะพาเดินเลาะชมนะครับ ที่จะพาไปชมแต่ละคุ้มวัดแต่ละ หน่วยงานต่างๆครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่ <coughs> ศูนย์เอ่อศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครครับผมส่วนมากรถจะ มาตกแต่งตรงนี้ครับผมรอวันที่จะแห่ครับผมประมาณวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้ผมก็ ลืมนะครับผมเพราะว่ามันจะก่อนเอ่อ ออกพรรษาหน่อยนึงประมาณนี้ฮะ ที่ริมหานก็จะมีแข่งเรือยาวครับผม นะฮะ แต่ละหลังแต่ละคุ้มครับผมลวดลายการแต่งประดับประดาที่สวยงามมากครับผม นี่เป็นขี้ผึ้งล้วนๆครับผม ในปราสาทผึ้ง แต่เก่าแต่ก่อนแต่กี้แต่หลังครับผม ประมาณเอ่อช่วงเย็นๆนะครับผมจะมีประดับประดาพวกไฟพวกอะไรครับผม การแห่ฟ้อนรำต่างๆครับผม เส้นจากเอ่อศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครไปที่เส้นไปเอ่อพระธาตุเชิง วัดพระธาตุเชิงชุม วรวิหารครับผมที่ ริมหนองหานประมาณนี้ครับผม ชมบรรยากาศครับผมลวดลายต่างๆครับผม อันนี้เป็นแม่พิมพ์แบบต่างๆครับผมที่เขาอัน ก่อเป็นชั้นเป็นชั้นรูปทรงสวยงามมากครับผม สุดยอดจริงๆ จริงๆผมก็ มาครั้งแรกครับผมที่ดูเอ่อคล้ายๆว่าดูใกล้ชิดครับผม ก่อนที่เขาจะออกไปแห่ครับผมเขาก็จอดจอด เราตรงนี้ใครเอ่อมา ก็แวะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรครับผม ดูครับผมอลังการงานสร้างมากสวยงามจริงๆครับผม เป็นยังไงบ้างครับผม ลวดลายสีสันครับผมงานศิลปะขี้ผึ้งครับผม ลวดลาย สุดอลังการมาก นี่แหละครับผมงานเอ่อแห่ปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนครครับผม มีโอกาสก็ถ่ายให้ชมให้ดูครับผม นานๆทีผมก็แวะมา ถ่ายแบบนี้เหมือนกันครับผมไม่ค่อยได้มาถ่ายเท่าไหร่ครับผม จริงๆก็ทำงานที่แถวศูนย์ราชการนี่นะฮะก็เลยอยู่ใกล้ก็เลยมาถ่าย สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมฝากสีสันสวยงามของงานศิลปกรรมงานขี้ผึ้งครับผมแห่ปราสาทผึ้งเมืองสกล ถ้าใครมีโอกาสก็เชิญมาเที่ยวได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ